วิธีคัดเกรดมูซังคิงทำแบบนี้ค่ะ ชาวสวนหลาย ๆ คนนะคะ ที่ปลูกมูซังคิงแล้วผลผลิตออกแล้ว แล้วก็จะเอามาขายที่ลงอะค่ะ ก็ยังแบบกังวลอยู่นะคะว่าแล้วลงเขาจะมีวิธีการคัดเกรดแบบไหน A B C หรือว่า A B หรือ C หรือ D หรือยังไงเนี่ยค่ะ วันนี้ควีนโออยู่ที่ลงไทชิค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ มีทุเรียนมูซังคิงเข้ามาพอดีเลยค่ะ เลยอยากจะมาสอนนะคะว่าวิธีการดูว่าคัดเกรดแบบไหนมากันเลยค่ะ ถ้าเป็นเกรด เอ บี นะคะ เราก็จะคิดอยู่ที่สามภูเม็ดขึ้นไป ก็คือว่ากี่ภูก็ได้ค่ะ ลักษณะมันจะกลมๆแบบนี้ค่ะ กลมทั้งลูก มันก็จะถือว่าเป็นเกรด เอ บี แล้วนะคะ และน้ำหนักเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เป็นต้นไป เอาจริงๆนะคะ น้ำหนักเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างในแต่ละลงอะค่ะ บางลงก็อาจจะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หรือเป็น หนึ่งจุดเจ็ดอะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นมีของมากไหม แล้วก็พื้นทุเรียนโดยรวมเนี่ยค่ะ เป็นพื้น เอ บี มากน้อยแค่ไหน แต่ลงของควีนโอก็จะอยู่หลักๆอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่จำกัดน้ำหนัก แต่ว่าขอให้กลมค่ะ แล้วก็มีดาวห้าแฉกเห็นชัดแบบนี้ ส่วนลูก C ค่ะ ก็คือมีสองภูหนึ่งเม็ด หรือว่าไม่ถึงสามภู ต้องเข้าใจนะคะ ภูนี่คือเป็นภูแบบเต็มๆ เป็นยาวๆแบบนี้ แล้วก็เม็ดก็คือเป็นแค่หนึ่งเม็ดอะค่ะ ทรงของเขาเนี่ยมันก็จะไม่กลมอะค่ะ เนี่ยอันนี้มันก็จะแบนๆ เหมือนกับว่าภูตรงนี้มันแหว่งหายไป มันไม่ครบจำนวนภู เพราะฉะนั้นเราก็จะปัดตรงนี้ว่าเป็นเบอร์ C ค่ะ แต่น้ำหนักอะค่ะก็ยังเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งจุดหก ขึ้นไป แค่ภูมันไม่สวย ภูมันไม่ครบ เราก็จะถือว่าลูกนั้นเป็นไซส์ C ค่ะ เห็นลูกนี้นะคะ ทรงเตะแบบนี้เราก็จะถือว่าเป็นไซส์ C เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีหนึ่งภูสองภูแล้วก็หนึ่งเม็ดค่ะ อันนี้เนื้อสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนเบอร์ D นะคะ ก็จะเป็นทุเรียนที่มีน้ำหนักน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เป็นต้นไปอะค่ะ มันก็จะเป็นลูกเล็กๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกดอกท้ายๆ ก็คือเป็นปลายรุ่นแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะควีนโอแนะนำเลยค่ะว่าเวลาที่คุณนำทุเรียนมาขายเนี่ยค่ะ หรือว่าเวลาที่เขาไปมาบนสวน อาจจะต้องดูนะคะว่าทุเรียนของคุณเนี่ยพื้นเป็นประมาณไหนลูก C มากไหม ถ้าเกิดลูก C มากก็คือขายเหมาเป็นแบบ เอ บี ซี ไปก็ได้ค่ะ อย่างด้านหลังของควีนโอที่เห็นแพ็คกันอยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะซื้อเข้ามาเป็นแบบ เอ บี ซี ซึ่งจะจำกัด C ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็จะเป็นแบบ เอ บี ซี รวมเหมาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ยังไงยังไงก็ตามมูซังคิงขายได้ราคาดีโลละ สามร้อย ขึ้นไป เทียบกับหมอนทองแล้วหมอนทองถึงเวลาต้นฤดูอาจจะสูง แต่ว่ากลางหรือปลายลงมามันก็จะราคามันก็จะต่ำลงอะค่ะ มูซังคิงมันจะมาแป๊บเดียวช่วงเดียวแล้วก็ราคาแรงไปเลยค่ะ ก็ยังอยากจะให้ทุกคนลองไปพิจารณาดูนะคะ ใครที่สนใจก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ